From the blue corner. He is twenty years of age, stands one hundred sixty-five centimeters tall, with a record of forty-four fights, thirty-three wins. Please put your hands together for Chan Rit from Cambodia.
หนุ่มจากบันเตียเมียนเจยครับกัมพูเชียครับหนุ่มกัมพูชาครับจันฤทธิ์ครับ วัยยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรห้าสิบสี่กิโลกรัมครับ ชนะมาสามสิบสามไฟท์ครับ โอ้โหรูปร่างนี่ดูแข็งแรงมากครับ ซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบสอง ปีจากร้อยเอ็ดประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรเช่นกันครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบสอง ไฟต์ชนะ สามสิบแปด ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับยอดกุมารแม็กจันดี from Thailand.
ชื่อเล่นเจ้าการ์ตูนนะครับมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดกุมารแม็กจันดี วัยยี่สิบสองปีครับ เป็นมวยบูดุดันอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้จะแซ่บถึงทรวงขนาดไหนครับสำหรับยอดกุมารแม็กจันดี
นี่ครับมาเปรียบเทียบครับขนาดสัดส่วนร่างกายหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเท่ากันน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลกรัมเท่ากันครับ ส่วนอายุนี่ยอดกุมารยี่สิบสองครับส่วนจันฤทธิ์ยี่สิบ โอ้โหประสบการณ์ก็ใกล้เคียงครับแหมอย่างกระส่องกระจกต่อยกันเลยครับ
โอ้โหวันนี้ดูรูปร่างแล้วสนุกแน่นอนครับอยู่ที่ใครจะเปิดเกมก่อนแล้วครับยอดกุมารหรือว่าจันฤทธิ์
จันฤทธิ์ทักทายด้วยแข้งไปก่อนแล้วครับ
น้ำหนักน้อยๆนี่อาวุธนี่ออกได้คล่องแคล่วรวดเร็วเลยครับ ห้าสิบสี่กิโลกรัม โอ้โหจันฤทธิ์วันนี้ไม่ถอยซะด้วยนะครับ สนุกเลยครับ จะต่อยยังไม่ถึงโอ้โหเตะก็ยังไม่โดน
ยอดกุมารนี่คมนะครับแหม อาวุธนี่ถือว่าแม่นยำใช้ได้แล้วครับแต่วันนี้ยัง แหมเตะตัดล่างไปก่อนครับ เอาคืนทันทีครับยอดกุมารก็คืนด้วยแข้งทันทีเหมือนกันโอ้โห สนุกแล้วครับทีต่อทีแบบนี้
ยังไม่มีอาการแสดงว่าเจ็บปวดนะครับจันฤทธิ์ครับเจออาวุธของยอดกุมาร ขยับยังไม่ออกนะครับจันฤทธิ์ครับยิงมาซ้ายไม่โดนครับ
โดนถีบทำลายจังหวะครับ แหมมวยซ้ายกับมวยขวาซะด้วยครับ <laughs> โอ้น่าสนใจครับคู่นี้เหมือนส่องกระจกจริงๆครับ
ถีบทำลายจังหวะครับยอดกุมาร หมัดขวาโอ้โหโดนเต็มๆเลยครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับจันฤทธิ์
ขยับ
โอ้โห
โอ้ย
ขาลอยเลยครับเจอเข่า
แหมขณะที่จันฤทธิ์นี่พยายามจะปักศอกครับแหมแต่พอดีว่าของยอดกุมารมันถึงก่อนนะครับ
โอ้โหแหมมีศอกน่ากลัวเลยครับจันฤทธิ์
โอ้ต้องระวังเลยครับยอดกุมารครับ
คือปากกาน็อกเลยครับไม่ได้กะฟันให้แตกเลยครับศอกของจันฤทธิ์
โอ้ยโดนหมัดครับแม่หน้าหงายเหมือนกันครับโอ้เจ้าตูนครับ <laughs> หมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งขวา
อ้อหัวซ้ายเต็มๆครับยอดกุมารเกี่ยวไว้อะเททิ้งลงไป แหมสีหน้าแววตานี้นักสู้ชัดๆเลยนะครับจันฤทธิ์เข้ามาครับแข้งขวาได้ครับ
ติดบังครับ อืมพยายามจะต่อยซ้ายแต่ยังไม่ถึงครับ โอ้แกตั้งใจมากครับ
โอ
โอ้ยโดนครับแม่
้ยต้องระวังครับ โอ้โหทะเลทะล่าเข้าไปนี่โดนสวนทันทีเลยครับ
หมดยกครับ
หมดยกครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับจันฤทธิ์จากกัมพูชาครับ
ไม่ง่ายครับยอดกุมารครับหน้าตาโอ้โหมุ่งมั่นมากครับดูภาพช้าครับ
โอ้โหหัวซ้ายเต็มหน้าอกเลยครับลูกนี้
เตะติดบังครับจังหวะนี้แล้วนี่เป็นจังหวะก้าวแล้วเสียบโอ้โหตัวลอยเลยครับตัวโยนเลยครับ
จังจริงๆครับเข่าขวาของยอดกุมาร
ปักศอกอุ้ยดีว่ามันโดนปลายๆครับ นี่เป็นหมัดของยอดกุมารครับ
แค่ขาสั่นนะครับแต่ว่ายังยืนได้ครับ
โอ้ใกล้เคียงเลยครับอาวุธมวยก็แหม
ยกสองครับไปกันต่อโอ้โหเปิดเกมเดินเลยครับจันฤทธิ์ครับเจอเหวี่ยงล้มลงไป โอ้ตบเกียร์ห้าแล้วครับยกนี้จันฤทธิ์ครับ
เอาจับตีได้ไหม โอ
แห้ม
ยล็อกสะพายแล่งเลยครับยอดกุมาร โอ้จิ้มขวาเอ้าแม่จันฤทธิ์ โอ้อาวุธแรงมากครับ ตีครับยอดกุมาร
โอ้โหแทงเสยได้สวยครับลูกนี้ อ่ามีดีอะไรต้องเอามาโชว์ครับ
เอาโดน
เข้าไปหมัดขวา
โอ้หมัดแรกกระสอบครับโอ้
โอ้ยตีถึงหน้าเลยครับ
โห
โหดจริงๆเจ้าตูน
โอ้จันฤทธิ์แกก็ล็อกแน่นเลยครับ
ทีมทำลายจังหวะครับจันฤทธิ์เดินเข้ามาแม่จะเอาคืนเลยครับ ภาษาวัยรุ่นใจร้อน
โอ้ย
โอ้ถ้าชนแบบนี้ยอดกุมารก็ชอบเลยครับไม่ต้องเหนื่อยครับ
ไม่ต้องไล่ตามครับ
วัดกันที่ความแข็งแกร่งเลยครับคู่นี้ ส่งมวยทางมวยนี่ดูแล้วก็คล้ายๆกันเลยครับเอาหลุดครับ
หลุด อ่าแม่จะเขี่ยขาครับ แม่ดีว่ายอดกุมารไม่เสียหลักครับ
แหมเปิดเกมแบบนี้สนุกแล้วครับวันนี้ เด็ดมือเลยครับมันระทึกใจ
โอ้ยหมัดขวาครับหน้าหงายครับ ลวกล็อก ลัด
โอ้โหบิด
ใครจะ ใครจะอือ
โอ้พูดถึงเรื่องแรงนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับจันฤทธิ์นี่เรี่ยวแรงเหลือเฟือครับ
โอ้ โอ้คู่นี้สู้กันหลายอย่างครับพละกำลังเรี่ยวแรงแล้วก็อาวุธมวยครับ
เกี่ยวมาตี ล็อกมาตี
เอาตีคืนครับจันฤทธิ์ เอาเวียงเวียง
โอ้โห บิดไปบิดมาครับคู่นี้
โอ้ระทึกใจจริงๆครับเอาโดนเหมือนกันครับ โอ้ยอดกุมารก็โดนเหมือนกันนะครับ
โอ้หมัดขวาครับยอดกุมารครับเข้าไปแล้วก็มีเข่าตาม
เอาขาขวาคืนมาสองหมัดครับ
โอ้โหหมัดขวาได้ครับแม่หลังๆนี้หมัดแม่นขึ้นครับยอดกุมาร
แต่โดนซ้ายของจันฤทธิ์เหมือนกันครับ
เอาหลุดครับเจอหมัดสิครับโอ้โหทั้งหมัดทั้งเข่า
เอาโดนสิครับ
ตามเข้าไปปั๊มต่อ
โอ้วงในดูจะเป็นยอดกุมารที่ทำได้ดีกว่าครับ โอ้จันฤทธิ์แกกอดแน่นเลยครับ
แม่ชักไม่กล้าเดินเลยครับจันฤทธิ์ครับเดินไปแล้วมันได้เรื่องครับ
อ่ะโดนอีกแล้วโอ
โอ้โห้
ย
ลอยกับใบไม้เลยครับลูกนี้
อ่าโดนถีบยันครับ โอ้ดีขึ้น เยอะครับยอดกุมารครับยกสองครับ
ไปดูไฮไลท์ครับลูกนี้หลุดครับเจอ เจอหมัดแล้วก็ นี่ครับแม่แต่ว่าไปบิดครับ
หมัด
ไปเยี่ยงเข้าไป
ขวาครับแม่ เต็มเต็มเลยครับหมัดขวาหมัดนี้ของยอดกุมารครับ นี่ตบซ้ายแล้วก็เสียบครับ ชุดนี้ก็ดีครับยอดกุมาร โอ้ขวาหน้าหงายโดนซ้ายเหมือนกันนะครับยอดกุมาร
โอ้ โหลอยสิครับแบบนี้ครับ ยกสุดท้ายครับโอ้ยังคงสู้ซ่าอยู่ครับ จันฤทธิ์ครับ
เป็นนักมวยที่ขยันจริงๆครับจันฤทธิ์ครับ
อ่าถีบยันนะครับยอดกุมาร โอ้แต่กลัวซะที่ไหนครับประกบติดในอีกแล้วตีโอ้จะตีเข้าหน้าครับยอดกุมาร
โอ้ดูป้ายหน้าครับ
อือหือสวนกระปั้นกัน น่ากลัวครับเอามีศอกเอาเอาเซครับ
โอ้ยมีศอกครับเอาเอา
โอ้โห
โอ้ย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 พายุอืม
โอ้โหมันช่วงแค่แวบเดียวจริงๆครับแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมเลยครับจันฤทธิ์ครับ
โอ้ฟื้นตัวเร็วมากครับ
โอ้โหไม่ฟิตนี่กลับมาไม่เร็วขนาดนี้เลยครับจันฤทธิ์ ทีไป
ที ลัด นี่ครับดูลักษณะการรัดของยอดกุมารนี่รัดรัดแบบสามเหลี่ยมสะพายแร่งเลยนะครับ
โอ้โหโดนฮุกซ้ายอีกแล้ว แต่ยังไงครับยิ่งเข้ามาดูเหมือนว่าจะยิ่งเข้าทางของยอดกุมารเลยครับ
โอ้ ยชักจะโดนมากขึ้นแล้วครับจันฤทธิ์ ชักจะหลวมเยอะขึ้นครับ เนี่ยครับ จ้องจะต่อยยอดกุมารเห็นแล้วครับ
โอ้โหเอามีดมาตี
โอ้หลังจากโดนศอกไปเมื่อสักครู่ครับ
ว่ายังไงครับหมดฤทธิ์หมดพยศหรือยัง
โอ้ยังไม่หมดครับ ขึ้นชื่อว่านักมวยกัมพูชาไม่มียอมอยู่แล้วครับ
โอ้โหเสียบครับแหมมาแบบ slow motion ครับเอาไว้เห็นเลยครับ อ่าถีบยันไว้ โอ้ย
เอาโดนครับ โอ้โห
โอ้โหประมาทไม่ได้จริงๆครับ
โอ้ย เอา ต้องระวังครับยอดกุมารครับ
โอ้โหนี่นะครับเสน่ห์ของมวยสามยกครับแม่พลิกไปพลิกมาครับ หนึ่งยกนี่มีหลากหลายเหตุการณ์
อ่ะยังไม่ย่อท้อครับจันฤทธิ์ อ่ะโดนหมัดของยอดกุมารเข้าไป ตบซ้ายตีได้ไหมแหมกรรมการแยกซะก่อนครับ โอ้จันฤทธิ์นี่แกขยันจริงๆครับ เอ้าได้หมัดซ้ายครับโอ้แต่โดนถีบเอ้าโดน โดนซ้ายของยอดกุมารเข้าไปครับโอ้มีเป๋ครับเอ้าถีบยันไว้ โอ้
ลูกนี้ครับเจอลูกถีบเข้าไปเอาโอ้เหมือนจะเริ่มซึมครับ
เอ้า หมดหรือเปล่าครับจันฤทธิ์ โอ้ดูช้าลงไปเลยครับ
โอ้โหดูครับแทงแบบสโลว์อีกแล้ว เอาให้เห็นชัดๆเลยครับ
โอ้เกียร์คันหน้าครับแม่ โอ้ยหมดยกที่สามครับโอ้ เดือดจริงๆครับคู่นี้ครับ โอ้ผิดหวังตัวเองเล็กๆแหละครับจันฤทธิ์ครับพลาดไปโดนศอกครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
โอ้โหนี่ครับเป๋ครับ
นี่ครับ โอ้แล้วตามด้วยหมัดขวาอีกทีครับ แม่
แต่ว่าฟื้นเร็วครับจันฤทธิ์
ดี ดีว่ารอดมรสุมมาได้ครับ ดูอีกทีครับ เข่าแล้วคาไว้ดูครับ โดนเหมือนกันนะครับยอดกุมาร โอ้จังหวะเสียบลูกนี้นี่ มันเต็มเลยครับ อืมทำท่าจะเข่าแล้วก็ต่อยหมัดครับ
โอ้โหเสียหลักครับ
เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, fight number one going all three rounds here. Let's see how the judges scored it. Please put your hands together for our winner from the red corner.
โอ้แล้วก็เป็นยอดกุมารแม็กจันดีครับมาแซงเข้าป้ายไปในยกที่สามนี่เองครับโอ้สูสีสูสีมาตลอดครับระทึกใจจริงๆครับคู่นี้